เคยรู้สึกไหมคะเวลากลับมาอยู่กับตัวเองเงียบๆอะค่ะ หลังจากเจอเรื่องวุ่นๆมาทั้งวัน มันเหมือนอืมเหมือนได้ต่อจิ๊กซอว์ความคิดให้เข้าที่ รู้สึกสงบขึ้น มีพลังขึ้นมา แบบบอกไม่ถูกเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูนะคะ จากมุมมองเอ่อประสบการณ์ของเราเองนี่แหละเกี่ยวกับเสน่ห์ที่มันซ่อนอยู่ในความเงียบของคนที่เป็น อินโทรเวิร์ต ค่ะ
ครับ เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยมาก ๆ เลยครับไอการได้อยู่ในโลกส่วนตัวที่เงียบ ๆ ของเราเนี่ย มันมันไม่มันไม่ใช่ว่าเราเข้าสังคมไม่ได้หรือขี้อายอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันคือคือวิธีที่เราเติมพลังให้ตัวเองจริง ๆ ความสงบนี่แหละครับที่ทำให้เราได้อยู่กับความคิดได้เอ่อตกตะกอนเรื่องต่างๆ เป็นบุคลิกที่อาจจะต่างออกไปนิดหน่อย คือใจเย็น ชอบคิด มีสมาธิกับเรื่องตรงหน้า
ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้ความเงียบที่เราสบายใจนี่แหละ บางทีมันก็กลายเป็นเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครนะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างใน รอให้เราได้สำรวจ ที่น่าสนใจคือ พลังนี้มันเหมือนจะมาจากความคิดความรู้สึกข้างในที่ลึกซึ้งของเราเองเลยนะคะ
อันเนี้ยชัดเจนมากครับ introvert เนี่ยมักจะใช้เวลาประมวลผลข้อมูลในหัวนานกว่าหน่อย เราจะคิดถึงมุมต่างๆ อืม ไตร่ตรองความเป็นไปได้ก่อนจะพูด หรือว่าตัดสินใจอะไรลงไป ไม่ใช่ลังเลนะครับ แต่มันคือความรอบคอบ มีข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าสนใจบอกว่า สมองส่วนหน้าของเรา prefrontal cortex ที่ดูแลเรื่องการคิดวางแผน การตัดสินใจเนี่ยทำงานหนักเป็นพิเศษเลย
อ้อเหรอคะ
ครับ ซึ่งก็พอจะอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงชอบคิดภาพรวม คิดถึงผลที่จะตามมาก่อนเสมอ
เหมือนเรามีสวนหลังบ้านในความคิดเลยนะคะ พอได้อยู่เงียบๆสวนนี้มันก็ แบบว่าผลิดดอกออกผล เป็นไอเดียใหม่ๆ หรือวิธีแก้ปัญหาที่เราอาจจะคิดไม่ถึงตอนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย การได้อยู่กับตัวเองจริงๆ มันปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ได้เยอะเลยค่ะ
จริงมาก ๆ ครับ แล้วโลกภายในที่มันเอ่ออุดมสมบูรณ์แบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยนะครับ แม้ภายนอกเราอาจจะดูนิ่ง ๆ เงียบ ๆ แต่ลึก ๆ แล้วเรามีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกคนอื่นค่อนข้างสูงเลย ที่เรียกว่า empathy นะครับ เราใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของคนรอบข้างเสมอ
จุดนี้เป็นอะไรที่อืมประทับใจมากเลยค่ะ คือทักษะการฟัง เราอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเยอะที่สุดในวงสนทนานะคะ แต่เรามักจะเป็นคนที่ฟังจริง ๆ ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่แค่รอจังหวะที่จะพูดเรื่องของตัวเอง แบบนั้นนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และการเป็นผู้ฟังที่ดีนี่แหละ คือเสน่ห์สำคัญเลย ที่ดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา ลองนึกดูสิครับ เวลาที่มีคนตั้งใจฟังเราจริง ๆ ฟังอย่างใส่ใจ ใครๆก็รู้สึกดี รู้สึกว่าแบบว่าได้รับการยอมรับ ได้รับเกียรติ มันสร้างความไว้วางใจ แล้วก็นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ลึกซึ้งได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ นอกเหนือเรื่องความคิดความรู้สึกแล้วนะคะ ยังมีอีกมุมที่น่าสนใจ คือความสามารถในการจดจ่อหรือโฟกัส ส่วนตัวก็รู้สึกว่าถ้าเจอเรื่องที่สนใจจริง ๆ เราสามารถดิ่งลงไปกับมันได้นานมาก โดยไม่ค่อยวอกแวกง่าย ๆ เลยค่ะ
อืม ใช่ครับ เพราะธรรมชาติของ introvert ไม่ได้ต้องการสิ่งเร้าภายนอกเยอะเท่าไหร่ เราเลยสามารถจดจ่อกับงานที่ซับซ้อน หรือว่าใช้สมาธิสูงๆ ได้ดีเป็นพิเศษ แก้ปัญหาที่ต้องใช้ความคิดลึกๆ ได้โดยไม่ค่อยถูกรบกวน แล้วก็อีกอย่างที่มักจะเห็นได้ชัดคือการที่เราเคารพพื้นที่ส่วนตัวมากๆ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันสร้างความรู้สึกปลอดภัย ความน่าเชื่อถือให้กับคนรอบข้างได้โดยอัตโนมัติเลยครับ
พอเราลองเอาภาพรวมทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งการคิดลึกซึ้ง การฟังอย่างใส่ใจ ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความสามารถในการจดจ่อ การเคารพพื้นที่ส่วนตัว มันกลายเป็นส่วนผสมที่ อืม ลงตัวมากๆเลยนะคะ สร้างเป็นเสน่ห์ในแบบฉบับของ introvert จริง ๆ
ใช่เลยครับ การคิดก่อนพูดทำให้ทุกคำมีความหมาย การฟังอย่างตั้งใจมันสะท้อนความจริงใจ สร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ที่แข็งแรง บุคลิกที่ดูสงบ มั่นคง แต่ก็มีมุมที่น่าค้นหา ชวนให้อยากทำความรู้จักมากขึ้น นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่เกิดจากการผสมผสานคุณสมบัติเหล่านี้อย่างลงตัว
อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เสียงดังขึ้น ในเมื่อโลกต้องการคนที่ฟังด้วยใจอย่างคน เพราะในความเงียบของ introvert มีพลังบางอย่างที่ดังกว่าเสียงใด ๆ และนั่นแหละคือเสน่ห์ของคุณ สวัสดีค่ะ